หากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่อง ก็ไม่เคยไม่รักกัน ทางผู้เขียนได้มีจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊คที่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Meb Market นะคะ รวมถึงยังมีหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ เนื่องจากทางผู้เขียนจะมีการอัพคลิปแค่เพียงอาทิตย์ละ3ครั้ง คือทุกวันอังคาร วันพฤหัส และวันเสาร์ หากใครไม่อยากรอ ก็สามารถไปซื้อได้ตามเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันที่กล่าวไว้ข้างต้นได้เลยค่ะ และท่านผู้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ สุดท้ายนี้ สิ่งที่อยากจะขอ โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัพคลิปใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
บทที่ 4 ไปรับที่ทำงาน วันนี้ใกล้เลิกงานแล้วทุกคนกุลีกุจอออกไปสแกนลายนิ้วมือเพื่อเลิกงาน มีเพียงคนเดียวที่ยังเอ้อระเหยลอยชาย ไม่รีบเหมือนเคย เพราะไม่ต้องไปรับลูก แล้วอีกอย่างอยากให้พวกสอดเสือกทั้งหลายกลับไปก่อนวราไม่รีบกลับหรอ คมสันรีบมากระซิบกระซาบกับเพื่อน เมื่อเห็นว่าเพื่อนไม่ยอมลุกจากโต๊ะสักที ไม่ต้องไปรับลูก เดี๋ยวปิดคอมรอให้คนซาแล้วจะออกไป เธอตอบเพื่อนออกไป งั้นฉันกลับก่อนนะ ผัวรอ คมสันกระซิบก่อนจะเดินออกไป ทิ้งให้เพื่อนอยู่ในห้องลำพัง วราพักถอนหายใจเฮือกลงคอ แล้วก็เห็นสติกเกอร์รอคอย พร้อมประกายตาวิบวับส่งมาตามเธอ
ผมรอที่หน้าบริษัทนะ คุณเสร็จแล้วลงมาได้เลย
เธออ่านพลางถอนหายใจซ้ำ ชีวิตนี้ไม่เคยมีผู้ชายตามตื้อมาหลายปีแล้ว พอมีก็หนักใจขึ้นมาซะอีก เอาไงดีวราพัก เธอถามตัวเองในใจนั่งคิดทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ เพราะเขาอาสาไปซื้อของให้ รับลูกให้ แล้วก็มารับเธอไปทานข้าว นี่มันครอบครัวสุขสันต์ชัดๆ ขณะที่กำลังคิดทบทวนเรื่องของตัวเองอยู่นั้น เสียงหนึ่งที่ไม่อยากได้ยินก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง
วันนี้เหนื่อยเหรอ ทำไมถึงยังไม่รีบกลับ
น้ำเสียงที่ดูเป็นห่วงเป็นใยจอมปลอมแบบนี้ทำให้เธอเผลอกำหมัดทุกครั้ง ไอ้ผู้ชายเฮงซวย พอดีมีคนไปรับลูกให้เลยไม่ต้องรีบค่ะ จากที่จะรอให้คนซาก่อน กลับต้องรีบเก็บของเพราะเดี๋ยวจะมีคนคิดว่าเธออยู่อ่อยเขาอีก ให้มีเรื่องนินทากับคนอื่นบ้างเถอะ อย่ามีแค่เขาคนเดียวเลย เธอขยะแขยง ทั้งที่ได้รับเลื่อนเป็นผู้บริหารแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมเขายังแวะเวียนมาแผนกเก่าอยู่อีกนะ ไม่รู้ติดใจอะไรที่นี่ ภัทรินที่กลับช้าเป็นประจำ เพราะอยู่รอเจอสุภโชคที่วันนี้ไม่ใช่ผู้จัดการแผนกฝ่ายบุคคลคนเก่าแล้ว กลายเป็นหนึ่งในกรรมการผู้จัดการของบริษัท ที่เธอละเลยไม่ได้เลย แต่ทว่าวันนี้กลับมีก้างชิ้นโต เป็นยายผู้หญิงหน้าไม่อาย ที่ยังรั้งรออยู่อีกไม่รู้จะกลับบ้านกลับช่อง
คุณสุภโชคมาพอดีเลยค่ะ รบกวนเซ็นชื่อในเอกสารให้พัดหน่อยนะคะ
ภัทรินรั้งความสนใจของชายหนุ่มให้หันมาทางเธอทำให้สุภโชคที่มีคำถามอยากจะถาม แต่ก็ไม่ทันได้ถาม ต้องกลับไปที่โต๊ะด้านหลังก่อน วราพักไม่ได้สนใจเดินออกจากห้องไปยืนรอต่อคิวสแกนนิ้วออกจากงาน แต่ต้องตกใจกว่า คือเขาหอบทั้งลูกแล้วก็หนูปานดาว มายืนรอพร้อมกับน้ำส้มเย็นๆที่ลูกชายเธอถือไว้ แม่ฮะ น้ำส้มฮะ ผมเอาเงินตัวเองซื้อมาเลยนะฮะ เควินยิ้มรอแม่ นี่เป็นครั้งแรกที่เขามารับแม่ด้วยตัวเอง ปกติรอแต่แม่ไปรับเขาที่โรงเรียน เด็กน้อยจึงมีความสุขมากเป็นพิเศษ และขอให้คุณอาของปานดาว แวะซื้อน้ำส้มมาให้แม่ของตนเอง แม่วราขา ผ้าเย็นค่ะ หนูน้อยปานดาวก็ไม่น้อยหน้า ส่งผ้าเย็นให้เธอ และนี่คุณอากรบอกว่าถ้าทำแบบนี้แม่วราจะหายเหนื่อย ปานดาวจึงอยากช่วยเควิน เธอส่งยิ้มแห้งให้ลูกชายและเพื่อนลูกชาย เหมือนมีพ่อมารับแม่กลับบ้านพร้อมกับลูกชายและลูกสาวเลย ความรู้สึกนี้มันไม่คุ้นชิน แล้วนั่นแหละก็เรียกเสียงซุบซิบให้กับคนที่ยังยืนรอรถ รอผัว รอคนที่บ้าน รอแฟน รอกิ๊กมารับ เพราะเป็นเย็นวันศุกร์หรรษาซึ่งคือช่วงเวลาสังสรรค์ ไม่นินทาได้ยังไง ออร่าความหล่อความปังยิ้มมาให้เธอขนาดนี้ เธอมองเขาหัวใจเต้นตุบทุกครั้ง ไม่คิดว่าจากกันไปหลายปีความหล่อเขาไม่ได้ลดลงเลย <laughs> ขอบคุณค่ะปานดาว ขอบคุณครับลูกรัก เธอก้มลงหอมแก้มขอบคุณให้กับเด็กๆ แต่ทว่ามีผู้ใหญ่บางคนหน้าบึ้งตึง ต้องสะกิดหลานสาวคนดีให้ชงเข้มๆ แม่วราขา ต้องหอมแก้มอากรด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้นอากรจะงอนค่ะ ชวกรยิ้มให้กับบาริสต้าตัวน้อย พร้อมขยิบตาเป็นเชิงรับรู้ว่าทำดีมาก ต้องมีรางวัล เขาไม่หอมแก้มผู้ใหญ่กันค่ะ เขาหอมแต่เด็กๆ เอ๊ะ ทำไมพ่อกับแม่ปานดาวยังหอมกันยายล่ะคะ คำถามของเด็กน้อยทำเอาวราพักไปไม่เป็น และก็ไม่รู้จะตอบเช่นไรดี จึงรับน้ำส้มจากลูกชาย พร้อมกับเอาผ้าเย็นจากปานดาวมาเช็ดหน้า เพราะตอนนี้รู้สึกร้อนเผาๆจนลามไปถึงใบหูหมดแล้ว
นั่นสิ ทำไมพ่อกับแม่ปานดาวทำได้นะ
คนที่ไม่ยอมเอ่ยขึ้น และไม่อยากให้เปลี่ยนเรื่องเร็ว เขาก็อยากได้รับรางวัลแห่งการทำความดีเช่นกัน แม้จะเป็นคนบาปมาตลอดชีวิตก็ตาม คุณ วราพักขึงตาปรามบอกให้รู้ว่าอย่าเล่นพิเรน เดี๋ยวเด็กจะเข้าใจผิดเอาได้ เควิน ทีหลังไม่ต้องเก็บเงินมาให้แม่หรอกลูก แม่ทำงานหาเงินได้ หนูอยากกินอะไรก็ซื้อเลยลูก แม้จะบอกลูกหลายต่อหลายครั้ง แต่เด็กชายก็ไม่เคยใช้เงินตัวเองเลยสักบาทจนเธออ่อนใจ ผมสงสารแม่ฮะ แม่เหนื่อย คำพูดเศร้าสร้อยของเด็กน้อยเกือบเรียกน้ำตาคนเป็นแม่แล้ว หากไม่เห็นว่าเขาก็ยืนอยู่ด้วย ชวกรพยายามจับสังเกตแม่ลูก แล้วก็เหมือนมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้ทั้งสองลำบากใจ เขาต้องรู้ให้ได้ วราภักก้มลงอุ้มลูกชายขึ้น กับเขาที่อุ้มปานดาวเดินตามไป ความเงียบงันเขาปกคลุม มีแต่เสียงภายนอกที่รบกวน จนตลอดถึงรถของเขา เมื่อขึ้นรถนั่งประจำที่แล้ว คนที่ร้อนใจก็เอ่ยออกมาไม่รั้งรออีกต่อไป
มีอะไรหรือเปล่า สีหน้าไม่ดีเลย
ชวกรถามด้วยความเป็นห่วง ตั้งแต่เมื่อกี้เธอก็ไม่ยิ้มอีกเลย ไม่มีอะไรค่ะ คุณซื้อของให้ฉันแล้วใช่ไหม เท่าไหร่คะ เดี๋ยวฉันจ่ายเงินให้ หญิงสาวยกมือถือกำลังจะกดโอนเงิน แต่ชายหนุ่มเหลือบไปเห็นยอดเงินในบัญชีเธออย่างไม่ได้ตั้งใจ แล้วเขาก็ใจเต้นสะดุด มนุษย์เงินเดือนสินะ
ผมลืมไปแล้ว ไม่ต้องจ่ายหรอก คุณเก็บไว้เถอะ
เขาไม่เคยรู้สึกอนาถใจเท่านี้มาก่อนเลย ชีวิตเขาไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงิน เงินเดือนจากหมอไม่เคยได้แตะ เก็บไว้จนแทบกองทัพท่วมตัวได้ เพราะมีเงินจากที่บ้านจุนเจือใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายไม่ลำบาก พอเมื่อเห็นเธอต้องใช้เงินกระเบียดกระเสียนเช่นนั้นก็อดสงสารไม่ได้ ตกลงว่าสองแม่ลูกอยู่กันยังไง ไม่ได้สิ ถ้าคุณไม่รับฉันก็ไม่เอาของจากคุณนะ วราพักไม่ชอบที่เขามาทำดีกับเธอเลย แค่นี้เธอก็ลำบากใจจะแย่อยู่แล้ว อย่าให้เธอรู้สึกผิดไปมากกว่านี้เลย เธอสงสารลูกที่พ่ออยู่ตรงหน้าและยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่กับพ่อ เธอต้องเลวแค่ไหนนะ ถึงทำร้ายจิตใจเด็กชายคนหนึ่งได้ขนาดนี้
ไม่ต้องรีบหรอก ทานข้าวเสร็จค่อยคุยกัน
เขาจะกลับบ้านเมื่อปานดาวมาอยู่ด้วย เพราะที่บ้านวิ่งเล่นได้มากกว่าคอนโด และกลัวว่าเด็กน้อยจะอึดอัด ทั้งคุณขวัญนรีมารดาสุดที่รักก็เอ็นดูปานดาวจนเขาตกกระป๋องไปทุกวัน ไปร้านไหนคะ เธอถามอย่างอยากรู้ แล้วคิดว่าตอนกลับจะได้แยกกับเขา เพราะไม่อยากให้เขาไปที่คอนโดของเธอ จึงต้องหาวิธีเลี่ยงให้ดีที่สุด
บ้านผม
บ้านเหรอ เธอกลืนน้ำลายอึกใหญ่ลงคอ แล้วก็รู้สึกหวั่นไหวและประหม่าราวกับตัวเองไปบ้านแฟนเป็นครั้งแรกอย่างนั้น ทั้งที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง แต่ทำไมเธอรู้สึกว่าวุ่นใจนักนะ
ผมไม่พาคุณไปทำอะไรแบบคืนนั้นหรอกนะ
คุณหยุดพูดเรื่องนี้นะ เด็กๆอยู่ เธอต้องปรามเขา เพราะจะเอ่ยเรื่องน่าอายแบบนั้นออกมาได้อย่างไร
ถ้าไม่มีเด็กๆ พูดได้ใช่ไหม
คุณ ชวกรยิ้มหยีเต็มใบหน้าส่งให้ เมื่อโดนเธอขึงตาใส่บ่อยๆ คนที่ชอบแกล้งก็รู้สึกพออกพอใจ เขาชอบจังเวลาที่อยู่กับเธอเช่นนี้ เธอหายใจเข้าลึกเต็มปอดพยายามตั้งสติ ไม่ให้เตลิดไป เพราะเขาที่เอาแต่สัพยอกหยอกเย้าให้เธอโกรธอยู่เรื่อย เวลา6 โมงเย็นแล้ว แต่ทว่าสุภโชคยังไม่ออกมาจากบริษัท นวลวันก็ตามหาจนทั่วแล้วก็ไม่พบ จึงเข้ามาตามหาที่แผนกบุคคล แล้วเธอก็เห็นเขาที่กำลังนั่งก้มหน้าก้มตาเซ็นอะไรสักอย่างจึงเรียกขึ้น คุณทำอะไรอยู่คะ กลับบ้านกัน นวลวันไม่ได้เข้ามาในห้อง แต่ยืนอยู่ด้านนอกเรียกเขา เสียงครางเล็ดออกจากปาก เมื่อเขายืนขึ้นอย่างตกใจ และบางอย่างใต้โต๊ะครูดกับน้องชายของเขา เป็นอะไรหรือเปล่าคะ นวลวันเห็นเขาครางร้องเหมือนโดนอะไรสักอย่างจึงเอ่ยอย่างเป็นห่วง
อ๋อ ไม่มีอะไรครับที่รัก พอดีเตะขาโต๊ะ
พัทรินเที่ยวไล่เที่ยวขื่อมานาน จนวันนี้สบโอกาสเหมาะ และแซงทำปากกาตกไปใต้โต๊ะ แล้วเอื้อมมือของเธอไปลูบคลึงความเป็นบุรุษของเขา และนั่นก็นำมาซึ่งบทรักที่แสนหวาดเสียวและเร่าร้อน รักคนตื่นเต้นเพราะกลัวคนมาเห็น นับว่าเป็นบทรักเริ่มต้นที่ดีสำหรับเธอและเขา และเชื่อว่าเราสองคนจะไปได้อีกยาว <laughs> มีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไป แม้ว่าเธอจะเป็นสายให้กับนวลวัน แต่สายลับใช่ว่าจะไม่หักหลังผู้เป็นนาย ในเมื่อตำแหน่งของเขานั้นน่าลักกินขโมยกินนัก เธอก็อยากลอง และมั่นใจว่าลีลาเธอนั้นเด็ดดวงกว่าผู้ใดแน่นอน สุภโชคดึงออกจากร่างของเธอฉับพลัน แล้วก็รูดซิปเดินออกจากห้องไป ทั้งส่งสายตาบอกให้รู้ว่าเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนี้กัน แม้ว่าใบหน้าที่เย้ายวนเว้าวอนอ้อนเอ็นแค่ไหนเขาก็ต้องตัดใจก่อน เขาไม่เคยนอกกายตั้งแต่แต่งงานกันมา ครั้งนี้ครั้งแรก แต่ก่อนแต่งงานเขาซื้อกินเป็นประจำอยู่แล้ว วันนี้ตนเองเผลอตัวไปชั่วขณะ แล้วก็กับเลขาปากสว่างด้วย หากรู้ถึงหูเมีย เขาได้ตายเป็นแน่ เวลา 6:30 รถของชวกรแล่นมาจอดที่หน้าบ้านหลังใหญ่ ที่จะเรียกว่าบ้านเห็นจะไม่ถูกนัก เพราะมันหลังใหญ่มากจนวราพักไม่กล้าลงไปเหยียบเลย จนเขาที่นั่งด้านข้าง เอื้อมไปช่วยปลดเข็มขัดให้
ลงสิ หรือไม่ชอบบ้านจะไปต่อที่คอนโด
บ้าสิ เขาจะความจำดีทบทวนเรื่องแต่หนหลังทำไมกันบ่อยๆ ไม่รู้หรือไงมันเรียกความเขินอายจนเธอไม่รู้จะเอาหน้าไปมุดที่ไหน หากคราวหน้าเจอกัน เธอไม่ต้องเอาปี๊บคลุมหัวหรอกหรือ ชายหนุ่มไม่พูดต่อแต่อมยิ้มให้เธอแล้วหันไปปลดเข็มขัดให้เด็กๆลงจากรถ
อ้าว
มากันแล้วเด็กๆ เสียงสตรีสูงวัยแต่งตัวดีเดินออกมาฉีกยิ้มให้กับเราเด็กๆ ที่เจ้าลูกชายตัวดีบอกว่าจะพาเพื่อนปานดาวมาทานข้าวที่บ้านด้วย สวัสดีค่ะคุณย่า เด็กหญิงปานดาวไหว้ผู้สูงวัยก่อนแล้วเควินจึงทำตาม สวัสดีฮะคุณย่า เด็กชายเควินเลียนแบบได้เหมือนปานดาว จนคนที่ไม่อยากให้เขาเรียกย่าอย่างวราพักรีบท้วง เรียกคุณยายดีกว่าลูก
เรียกย่าดีแล้ว จะได้เหมือนปานดาว
ชายหนุ่มเดินมายืนเคียงข้างขัดคำพูดเธอขึ้น คุณขวัญนรีมองสองหนุ่มสาวที่เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เธอไม่รู้ สลับกับมองเด็กชายตัวน้อย ที่ตะกอนเล่าให้ฟังว่าปานดาวพูดเป็นตุเป็นตะว่าเป็นแฟนของเธอ
นี่
ใบหน้าของเด็กน้อยคนนี้ทำให้ขวัญนรีตกใจ ทำไมเหมือน
แม่ครับ มีอะไรทานบ้างครับ เด็กๆคงหิวกันแล้ว
คนเป็นลูกชายรีบขัด เดี๋ยวไก่จะตื่น แล้วจะต้อนเข้าสุ่มไก่ไม่ได้ พร้อมทั้งเชิญให้เธอมานั่งในห้องรับแขกก่อน <laughs> เชิญมานั่งก่อน ตามสบายนะหนู เดี๋ยวฉันไปดูเด็กในครัวก่อน ขวัญนรีมองลูกชายตาเป็นมัน พร้อมกับคาดโทษ คืนนี้หากไม่รู้เรื่องไม่ต้องได้นอนกันเป็นแน่ ให้หนูช่วยนะคะคุณป้า วราพักไม่คิดจะมาทานข้าวของเขาอย่างเดียว จึงอาสาเข้าไปช่วยในครัว แต่ทว่าเมื่อเธอผ่านคนตัวใหญ่กว่า เขาก็เอามือลงมาวางที่หัวแล้วก้มกระซิบ
เรียกแม่ก็ได้นะ ซ้อมไว้จะได้ชิน
เสียงกระซิบนั้นทำให้คนหูดีอย่างขวัญนรีได้ยินอย่างเต็มสองหู จนอยากจะดึงหูลูกชายตัวดีซะจริง มานี่เถอะหนู อย่าไปสนใจผู้ชายเจ้าชู้ปากมากพันนั้น เมื่อแม่ขัดใจท่าทางฮึดฮัดเหมือนเด็กก็ออกมา แต่เขาจะต้องรีบไปทำบางอย่างก่อนที่เธอจะรู้ สายตาเครียดมองไปยังเด็กน้อยที่นั่งนิ่ง ได้แต่จ้องปานดาวเล่นของเล่น เควิน มาเล่นกับปานดาวสิ ไม่เอา เดี๋ยวพังไม่มีเงินซื้อใช้ คำพูดเด็กน้อยทำให้เขาสะเทือนใจ จนไม่รู้ว่าวันนี้กี่ครั้งกี่หนแล้ว ตั้งแต่เช้ายันเย็น จนตัวเองต้องเข้าไปลูบหัวเด็กชายตัวป้อมอย่างรักใคร่เอ็นดู
ไม่ต้องกลัวครับ เล่นเลย เดี๋ยวอาซื้อให้ใหม่
เธอเลี้ยงลูกอย่างไรกันนะ ทำไมในตาเด็กน้อยคนนี้เศร้านัก แต่ละคำที่เอ่ยออกมาเสียดแทงเข้าไปในอก แต่เมื่อเห็นกระเป๋าของเควิน ความขี้เผือกของเขาก็เกิดขึ้น เพราะเห็นซองสีขาวโผล่ออกมา มือหนาคว้ามันขึ้นมาแอบเปิดดู
จดหมายทวงค่าเทอม